พี่บุญ ไหน หิว หิวเหรอ หิวเหรอลูก โอ้โห ดอกไม้สีขาวนี่ก็สวยนะคะ แม่ดาจะมาดึงหญ้าเนาะ ดึงหญ้าแต่หาเสียมไม่เจอ นี่หญ้านี่แหละมันต้นใหญ่มากเลยนะ มันแอบหลบอยู่ตรงนี้ ขอระมัดระวังนะ เพราะว่าตรงนี้มันมีงูเขียวด้วย หลบหน่อยนะ หลบหน่อย มีอะไรอยู่ไหมเนี่ย กลัวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เมื่อกี้เดินไปเอาเสียม โอ้ย โอ้ย โอ้โห ต้นใหญ่ต้นสูงแท้ มาแอบอยู่ตรงนี้ มีแตนไหม ความจริงตรงพื้นมันต้องตัดออกนะ มันจะได้โล่งๆ ดู ดู นี่ โอ้โห ปกคลุมหมดเลย ดูนี่ มันปกคลุมหมดเลยนะ แค่ต้นเดียวนั่น ต้องถอนรากถอนโคน ไม่ให้เหลือ ก็ตรงนี้อีก รู้สึก โอ้โห โอ้โห แอบขึ้น
อุ้ยตกใจหมด
อ้าวตกทำไม
นึกว่าเจอนางฟ้า
เหรอ มันอยู่ในซอกข้างในเนาะ มันอยู่ในซอกข้างใน ป้าเห็นบ่ ล้อยูนะ
ไม่ได้ยิน
ล้อยูสีฟ้าๆน่ะเห็นบ่
ล้อยุคืออะไร ล้อยุ
รถเข็นที่จะเอามาเข็นหญ้านี่นะ
รถเข็นสีฟ้า
เออ
ทำไมบอกว่าเลาะยุ เลาะยุล่ะ
ก็ล้อไง บ้านข่อยเอิ้นล้อยู เฮายูเอานะ เฮาสุกเอานะ เอิ้นล้อยู จะเอามาเก็บหญ้านี่นะ โอ้ ขึ้นไปเป็นพุ่มเป็นพวง
ให้เข้าทางไหน
อ๋อ อ๋อ เอาไว้ทางนั้นแหละเสือ ไว้หน้าร้านหลวงปู่แหละเนี่ย
ไปทางหน้าร้านหลวงปู่เหรอ
จ้า โอ้ย ค่อยทำไมค่อยหาแล้วทำไมค่อยหาไม่เจอ ค่อยตาถั่วบ่
ว่า
ค่อยหาไม่เจอ ค่อยก็ว่าอยู่ว่ามันจะอยู่แถวไหน เฮ้ย แม่มันบินออกมาเต็มเลย
เหรอ
อืม
คิดถึงน้อยเนาะ เป็นเด็กที่มีสีสัน มีเสน่ห์ อยู่เป็น
ฉลาด มีเสียงแจ้วๆ แล้วมันมีความสุขเลยนะ ได้ยินเสียงพูดแล้วก็ดีใจ
มันก็เหมือนเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจให้เราเนาะ
นั่นแหละเขา แม่พีอะเวลาหลานอยู่นี่เขาก็คิดถึงไงเขาก็ดูคลิปอยู่ ยิ่งดูคลิปก็ยิ่งคิดถึงหลาน
หลานคนแรกนี่ใช่ไหม
เออ
คือพี่เป็นลูกคนโตถูกไหม
ใช่ ต้นดอกไม้ก็ไม่รู้มันเป็นอะไร เอาใจยาก
โยนมาเลย
ตาย ไปเรื่องมีบุญ นี่ ต้องเก็บไปทิ้ง วันนี้มันก็ขึ้นเหมือนเดิม ไหน หืม ใครที่มีบุญ ร้องทำไม โอ้โห ร้องได้ทั้งวี่ทั้งวัน คลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ